ข้าวขันดาวดอกบัว บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยใจจำนงประกอบพระนิพพาน ขอสู่เมืองแก้ว ขอแก้วเบื้องหน้าในอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเถิด สาธุ แม่ทำ
ให้เหลือนอกบาตรทำทาน
ทำทานให้
ให้สัตว์ทั้งหลาย
ให้สัตว์ทั้งหลาย
ให้สัตว์ได้มีปีกก็ดี อยู่บนดินก็ดี อยู่ใต้ดินก็ดี ลูกขอ
แล้วก็กรวดน้ำ
อิมินา ปุญญกัมเม ข้าพเจ้าจะขอกรวดน้ำแผ่กุศลผลบุญถึงคุณพระบิดาญาติกาพี่น้อง โคกพ้องเจ้าเผ่าพงศ์ผีปีศาจฝูงหาฝูงยักษ์ด้วยกำเนิดประเสริฐนักนอกเหนือแก้วสัตว์ไม่วาน พานิภพประสบเปรตทางกายอย่าให้เว้นทุกเส้นยา เต สัตตา เวรา โหตุ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายโดยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนีฆา โหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อนิหะตันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยใดๆ ทั้งสิ้นทั้งปวง ข้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ผล
บุญกุศลแผ่ไปให้
บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมงานการกุศล
คนเคยร่วมงานการกุศล
จะได้ส่วนกุศลผลของฉัน
จะได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ
ให้สุขสันต์ทุกคนทุกท่านเทอญ
ให้สุขสันต์ทุกคนทุกท่านเทอญ
แต่ 16 ชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ให้ได้ทุกชั้นทุกชั้น
ขอให้มารับผลบุญผลกุศลเทอญ สาธุ
เอาอะไรมาลอง
เดี๋ยว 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 ใบไม้เหรอ
เออ ใบไม้ ดอก ดอกยิ่งดี ให้ถึง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ฝากด้วยนะแม่ธรณี ฝากพระคงคาไปถึง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล
สาธุ
คงคา